สวัสดีครับผมจ่าโอพาชมมาทักทายทุกคนนะครับและตอนนี้ผมอยู่บริเวณทางเข้าหมู่บ้านแม่ส่วยอูนะครับผมและตรงนี้ที่ทุกคนเห็นคือถนนสองร่องล้อรถนะครับผมซึ่งถนนสองร่องล้อรถนี้นะครับผมจะมีตั้งแต่จุดนี้แล้วก็ไปจนสุดท้ายหมู่บ้านนะครับผมและวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนเข้าไปเดินชมภายในหมู่บ้านนะครับผมตั้งแต่จุดนี้ไปจนถึงสุดท้ายหมู่บ้านถนนเส้นนี้เลยนะครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลาพาทุกคนเดินชมพร้อมกันเลยครับผมตามมาเลยครับต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมบรรยากาศดีมากเลยนะครับผมฝนไม่ตกนะครับผมแต่ช่วงเย็นช่วงค่ำไม่แน่นะครับผมอาจจะตกก็ได้นะครับผมแต่เวลานี้ฟ้าเปิดนะครับผมแสงแดดเจิดจรัสเหมาะแก่การไปเดินชมหมู่บ้านตามเข้ามากันเลยครับ ตามเข้ามากันเลยนะครับผมสำหรับจุดนี้จุดแรกนะครับผมคือศาลานะครับผมประดิษฐานพระพุทธรูปนะครับผมศูนย์รวมใจของศาสนาพุทธของชาวบ้านแห่งนี้นะครับผมซึ่งชาวบ้านแม่ส่วยอูเนี่ยส่วนใหญ่นะครับผม 90% น่ะจะนับถือศาสนาพุทธนะครับผมแล้วก็จะมีคริสต์ส่วนน้อยนะครับผมนี่นะครับผม ก็จะเป็นศูนย์รวมจิตใจนะครับผมของชาวบ้านแม่ส่วยอูศาสนาพุทธนะครับผมจุดนี้เลยนะครับผมศาลาประดิษฐานพระพุทธรูปนะครับสาธุขอให้ท่าน FC หรือท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปนี้จงประสบแต่ความสุขสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาแล้วก็ร่ำรวยนะครับผมโอเคไปกันต่อครับ สำหรับหมู่บ้านแม่ส่วยอูนะครับผมจะมีทั้งหมด 46 หลังคาเรือนนะครับผมโดยหลังนี้คือหลังแรกเลยนะครับผมนี่นะครับผม เป็นไงครับลักษณะทางเข้าหน้าบ้านก็จะแบบนี้เลยนะครับผม ไป ชมบ้านหลังถัดไปกันต่อนะครับผมสำหรับพื้นที่หมู่บ้านแม่ส่วยอูนะครับผมจะเป็นพื้นที่ภูเขานะครับผมอยู่บนพื้นที่สูงนะครับผมสูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ700 เมตรทุกคนตามมาครับนี่ครับตรงนี้ก็จะเริ่มเดินลงนะครับผมเดินลงตลิ่งแล้วนะครับผมซึ่งมีความชันในระดับหนึ่งนะครับผม โอ้โหวันนี้บรรยากาศเต็มใจมากเลยนะครับผมเหมาะที่จะพาทุกคนมาเดินชมนะครับผมนะแล้วก็ครั้งนี้นะครับผมถือว่าเป็นคลิปที่แบบว่าจัดเต็มนะครับผมในการเดินชมหมู่บ้านในครั้งนี้นะครับผมในการเดินชมครั้งนี้จะพาเดินชมทุกหลังนะครับผมนะแต่มันจะมีบ้านบางหลังที่มันจะอยู่พื้นที่ต่างระดับสูงขึ้นไปอีกนะครับผมแล้วก็จะมีเส้นทางเดิน แทรกแซงเข้าไปได้แต่ผมจะไม่เดินเข้าไปนะครับผมไว้โอกาสต่อไปจะเข้าไปเดินชมแต่ละหลังเป็นลายหลังเป็นลายหลังดีกว่าไหมครับทุกคนนะสมมติวันนี้ชมหลังนี้วันพรุ่งนี้ชมหลังนี้นะครับผมเพื่อเข้าไป ติดตามเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวบ้านแต่ละหลังของหมู่บ้านแม่ส่วยอูนะครับผมนะหมู่บ้านแม่ส่วยอูนะครับผมเป็นหมู่บ้านชาวเขาชนเผ่ากะเหรี่ยงแดงนะครับผมที่ เข้ามาอยู่นะครับผมนานมาแล้วนานมากๆนะครับผมเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับผมที่อยู่ติดกับประเทศพม่าเพียง2 กิโลเมตรนะครับผมนะ โอเคแล้วก็จุดนี้นะครับผมคือศูนย์การเรียนรู้ชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงหรือกศน.นั่นเองนะครับผมนี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นสำนักงานนะครับผมนี่นะครับส่วนสำนักงานใหญ่จะอยู่ในเมืองนะครับผมก็จะมีคุณครูดูแลอยู่ก่อนหน้านั้นจะมีครูอาร์มตอนนี้ครูอาร์มท่านได้ย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วนะครับผมก็จะมีคุณครูท่านใหม่เข้ามาดูแลแทนก็จะเป็นรู้สึกว่าจะเป็นครูผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับผมชื่อเล่นชื่อหมูนี่แหละเป็นคนในพื้นที่ด้วยนะครับผมตรงนี้นะครับผมโอ้โหมาทุกคนนะก็เดินเข้ามารับชมเล็กน้อยนะครับผมสำหรับนี่ครับศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงนะครับนี่ครับ ก็จะเหมือนโรงเรียนบนเขาทั่วไปเลยแต่ไม่มีนักเรียนนะครับผมนะไม่มีนักเรียนนะครับผมนะ ช่วงนี้ก็เป็นการ innovate พื้นที่ใหม่นะครับผมกำลังซ่อมแซมนะครับใหม่นะครับผม โอเค สำหรับสถานที่นี้ก็มีจุดเช็คอินตรงนี้ด้วยทุกคน ยินดีต้อนรับสสช.บ้านแม่ส่วยอูนะครับผมนะสสช.ก็ย่อมาจากศูนย์ศึกษาชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงนั่นเองนะครับผมตามชื่อเมื่อกี้เลยไปชมจุดอื่นกันต่อครับทุกคนบอกเลยว่ามันมีพื้นที่กว้างขวางมากนะครับผมหมู่บ้านแม่ส่วยอูแห่งนี้นะครับผมนะทุกคนตามมาครับอันนี้ก็เป็นบ้านหลังที่2นะครับนี่เลยนะครับผมลักษณะบ้านก็ทรงธรรมชาตินะครับผม แบบนี้เลยพื้นยกสูงนะครับผม แต่ละบ้านแต่ละหลังก็จะมีสไตล์ดีไซน์ในการทำและแต่สไตล์ใครสไตล์มันนะครับผมและแต่เจ้าของบ้านชอบยังไงก็จะ ทำอย่างนั้นเลยนะครับผมแต่จะใช้วัสดุธรรมชาติเหมือนกันคือไม้ไผ่นะครับผมนะโอเคตามมาครับ โอ้โหทุกคนในหมู่บ้านตอนนี้เงียบมากๆนะครับผมอันนี้ก็เป็นบ้านหลังที่3นะครับผมนี่ครับ บ้านหลังที่3นะครับ ไม่รู้ว่ามีใครอยู่หรือเปล่าระหว่างเดินไปถ้าเจอชาวบ้านหรือเจอผู้คนผมก็ทักทายนะครับผมอันนี้ก็เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งหลังตรงข้ามนะครับผมนะ ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่สร้างใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผมทั้งสี่ ผมมาตอนแรกจะมีอยู่ประมาณ30กว่าหลังเองนะครับผมไม่ถึง46หลังนะครับผมอันนี้ก็เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับผมหลังที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะครับผมท่านผู้ชมที่รับชมช่วยจำด้วยนะครับผมว่าหลังที่เท่าไหร่แล้วนะครับผมไปเราจะเดินชมไปด้วยกันจนสุดหมู่บ้านนะครับผมโอ้โห แดดตอนนี้ ไม่ถือว่าร้อนมากนะครับผม แต่พอให้มีแสงแบบสดชื่นนะครับผมร่างกายได้รับวิตามินดีนะครับผมตอนนี้ไม่รู้จะมีวิตามินดีหรือเปล่ามันสายมากแล้วนะครับผมทุกคนนะครับผม นี่ครับ อันนี้ก็เป็นศาลาส่งเสริมอาชีพนะครับผมของหมู่บ้านแม่ส่วยอูซึ่งมีความเก่ามากแล้วนะครับผมนะแต่ดูจากสภาพไม่ค่อยได้ใช้งานนานแล้วครับทุกคนนะไหนๆก็เข้ามาชมแล้วนะเข้ามาดูสักเล็กสักน้อยนะครับผม นี่ครับ ก็จะมีพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระเทพในหลวงร.9แล้วก็พระราชินีแล้วก็สมเด็จย่าครับ นี่ครับบารมีของพระองค์แผ่ไพศาลดูแลคนไทยนะครับผมไปทั่วหมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะถิ่นทุรกันดารจุดไหนของประเทศไทยบารมีของพระองค์แผ่ไพศาลไปทั่วเลยนะครับผมแล้วก็หมู่บ้านแห่งนี้ที่ได้จัดตั้งขึ้นมาเป็นหมู่บ้านที่ถูกต้องก็เพราะ น้ำพระบารมีของในหลวงนะครับผมที่ได้มี พระราชกรณียกิจมีพระไทยที่คอยมาดูแลนะครับผมหมู่บ้านแม่ส่วยอูแห่งนี้สร้างหมู่บ้านแม่ส่วยอูแห่งนี้ขึ้นมาและหลังนี้ก็เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับผมซึ่งเป็นบ้านของลุงจำลองนะครับผมลุงจำลองครับ ลุงจำลองครับ น่าจะไม่อยู่ครับลุงจำลองแกก็เป็นนายพรานนะครับผมนายพรานที่จะเข้าป่าล่าสัตว์นะครับผมเพื่อหาสัตว์ป่ามาดำเนินชีวิตเพื่อ ให้ชีวิตมีความอยู่รอดนะครับผมเพื่อความเป็นอยู่ของปากท้องนะครับผมนะ ช่วงนี้ลุงจำลองไม่รู้อยู่หรือเปล่านะครับตามมาครับ ในหมู่บ้านตอนนี้เงียบมากๆทุกคนเงียบมากๆอันนี้ก็เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งทุกคนนี่นะครับ สำหรับหมู่บ้านแม่ส่วยอูนะครับผมระบบสาธารณูปโภคต่างๆไม่ว่าเป็นไฟฟ้าถนนนะครับผมยังไม่ มี ครบนะครับผมเหมือนหมู่บ้านห้วยเสือเฒ่านะครับผมเนื่องจากเป็นหมู่บ้านใหม่นะครับผมนะยังขาดปัจจัยหลายๆอย่างต้องพัฒนาอีกเยอะครับทุกคนหมู่บ้านแม่ส่วยอูแห่งนี้นะครับ โอ้โหทุกคนนี่ ตรงจุดนู้นนะครับผม เป็นจุดชมวิวนะครับผมของหมู่บ้านแม่ส่วยอูที่ขึ้นไปอยู่ข้างบนและมองลงมานะครับผมจะเห็นบริเวณจุดเนี้ยมีความสวยงามนะครับผมของวิวหมู่บ้านมากๆนะครับผม จุดนู้นนะครับผมผมเคยขึ้นไปถ่ายคลิปครั้งแรกที่หมู่บ้านแม่ส่วยอูก็คือจุดนู้นเลยนะครับผมข้างบนนู้นเลยนะครับผมที่หลายๆคนเคยติดตามชมคลิปเก่าผมนะครับผมน่าจะคุ้นเคยกับสถานที่ข้างบนดีนะครับผม เป็นจุดที่สวยงามมากนะครับผมสามารถมองเห็นหมู่บ้านแม่ส่วยอูได้อย่าง360องศานะครับผมจุดข้างบนนู้นนะครับผมจะมีความห่างจากตรงนี้ประมาณ4 กิโลเมตรนะครับผมนะดูจากสายตาระยะใกล้แต่ถ้าเดินไปก็ ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับผมแต่พอไปได้สำหรับผม นี่ครับอันนี้ก็เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับผมที่จะอยู่ สูงระดับขึ้นไปอีกนะครับผมจากพื้นที่ถนนตรงนี้นะครับผมนะ นี่ครับก็จะมีต้นไม้สักที่มีอายุหลายสิบปีเลยนะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับผมประมาณ3ต้นนะครับ หมู่บ้านแม่ส่วยอูก็จะรายล้อมด้วยหน้าผาภูเขาทั้งหมดเลยนะครับผมนะเป็นพื้นที่สูงนะครับผมธรรมชาติมากๆนะครับผมนี่นะครับก็จะมีเส้นทางที่สามารถเดินเข้าไปได้อีกเส้นทางหนึ่งนะครับผมนี่ครับซ้ายมือผมนะครับผมไว้โอกาสต่อไปจะพามานะครับผมพามารับชมเป็นหลังๆถัดไปนะครับผมนี่ครับก็จะมีผู้คนนะครับผม นี่ครับ ชาวบ้านนะครับผมน่ากำลังจะทำกิจกรรมอะไรสักอย่างน่าจะถอนหญ้าหรือดายหญ้าในแปลงผักสวนครัวนี่แหละอ๋อ ลุง กือนะครับผมนะครับผมสวัสดีครับน่าจะไม่ได้ยิน <laughs> ลุงกือนะครับลุงกือนะครับผมเป็นชาวบ้านที่มีอาวุโสอายุมากท่านหนึ่งในหมู่บ้านแม่ส่วยอูนะครับผมแห่งนี้นะครับผม เป็นยังไงครับในหมู่บ้านมีความร่มรื่นไหมครับ ภูเขาต้นไม้นะครับผม มีสีเขียวเป็นธรรมชาติสดชื่นนะครับผมมองไปทางไหนมีแต่ความสดชื่นเขียวชอุ่มของต้นไม้ในช่วงฤดูฝนนะครับผมที่ผลิดอกออกใบนะครับผม โอเค อันนี้ก็เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับผมซ้ายขวามีทั้งสองด้านเลยนะครับผม ตรงข้ามกันนะครับผม นี่แหละครับ สำหรับหมู่บ้านแม่ส่วยอูหลายๆคนคงยังไม่รู้ว่าผมมีบทบาทเข้ามาเนี่ยเข้ามาทำอะไรนะครับผมเข้ามาเพื่อช่วยผลักดันแล้วก็สอดส่องดูแลนะครับผมขจัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ชาวบ้านแม่ส่วยอูนะครับผมเนื่องจากหมู่บ้านแม่ส่วยอูเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่มีความล่อแหลมและก็มี เขตติดต่อกับพื้นที่ประเทศพม่านะครับผมใกล้เคียงมากนะครับผมนะดังนั้นก็ต้องมีเจ้าที่ทหารนะเข้ามาดูแลด้านความมั่นคงแล้วก็ด้านความปลอดภัยต่างๆของชาวบ้านนะครับผมนะแล้วก็ชาวบ้านที่นี่นะครับเขาเปรียบเสมือนเป็นยามชายแดนยามคอยเหตุนะครับผมเวลาเกิดเหตุการณ์นะครับผมฝั่งตรงข้ามนะครับผมชาวบ้านจากพม่า เล็ดลอดเข้ามานะครับผมชาวบ้านแม่ส่วยอูก็จะทำการรายงานแจ้งพวกผมนะครับผมให้พวกผมทราบแล้วก็เข้ามาดำเนินการนะครับผมนะปฏิบัติการนะครับผมขจัดพวกนั้นออกไปผลักดันออกไปไม่ให้เข้ามาลุกล้ำในเขตประเทศไทยนั่นเองนะครับผมนะ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นร้านค้าชุมชนในหมู่บ้านเล็กๆนะครับผม ช่วงนี้เงียบมากๆไม่รู้ชาวบ้านไปไหนกันหมดนะครับผม แดดน่าจะออกฟ้าเนี่ยเปิดชาวบ้านก็เลยถือโอกาส ไปหานะครับผม ปลาหาปูหาผัก ไปไล่บ้างแถวข้างล่างนู้นนะครับผม ข้างล่างก็มีไร่ของชาวบ้านอยู่นะครับผมหลายพื้นที่เลยนะครับผมจะปลูกข้าวนาข้าวไร่นะครับผมแล้วก็ พืชทางเกษตรต่างๆนะครับผมส่วนใหญ่จะปลูกกินนะครับผมปลูกกินไม่ได้ปลูกขายนะครับผมปลูกเพื่อยังชีพตัวเองนะครับผมนะชาวบ้านแม่ส่วยอูแทบจะไม่ได้ใช้เงินทุกคนนะครับนะหมู่บ้านแม่ส่วยอูแห่งนี้นะครับผม หมู่บ้านยามชายแดนบ้านแม่ส่วยอูนะครับผมหลายๆคนยังไม่เคยรู้จักหมู่บ้านแม่ส่วยอูนะครับผมขนาดผม ไปถามคนในเมืองนะครับผมในเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนบางคนก็บอกว่าอยู่ตรงไหนหมู่บ้านแม่ส่วยอูยังไม่รู้จักเลยนะครับผมโอเค ถือว่าโอกาสนี้ ให้ทุกคนได้รู้จักหมู่บ้านแม่ส่วยอูไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมสำหรับท่านไหนที่ยังไม่รู้จักนะครับผม อันนี้ก็เป็นบริเวณนะครับผมจุดศูนย์กลางของหมู่บ้านเลยนะครับทุกคนนะครับนี่นะครับ มันจะเป็น1 2 3 3แยก3แยกนะครับผมอันนี้ก็จะสามารถเดินเข้าไปได้อีกนะครับผม เดี๋ยวไว้โอกาสต่อไปผมจะพาทุกคนเข้ามาเดินชมนะครับผมนะเข้ามาเดินชมนะครับผมใน คลิปต่อไปนะครับทุกคนนะครับนะ โอ้โหเป็นไงบ้างครับทุกคนตอนนี้เราเดินมาถึงประมาณครึ่งของหมู่บ้านแล้วนะครับผมครึ่งของหมู่บ้านแม่ส่วยอูแล้วนะครับผมสำหรับหมู่บ้านแม่ส่วยอูนะครับผมมีข่าวดีมาบอกนะครับผมเนื่องจากหมู่บ้านแม่ส่วยอูเนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยยังไม่ได้เป็นหมู่บ้านที่ จัดตั้งให้ถูกต้องตามกฎหมายและตอนนี้หมู่บ้านแม่ส่วยอูได้จัดตั้งขึ้นเป็นหมู่บ้านน้องใหม่หมู่ที่13บ้านแม่ส่วยอูอย่างถูกต้องตามกฎหมายกระทรวงมหาดไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากนี้พวกผมแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจะเข้ามาผลักดัน แล้วก็บูรณาการร่วมกันนะครับผมพัฒนาหมู่บ้านแม่ส่วยอูแห่งนี้ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานถนนต่างๆนะครับผมน้ำไหลไฟสว่างนะครับผมแล้วก็ด้านนะครับผมธรรมชาตินะครับผมก็จะช่วยกันดูแลด้านทรัพยากรธรรมชาตินะครับผมก็จะมีเจ้าที่ป่าไม้เข้ามาดูแลนะครับผมนะครับแล้วก็เจ้าที่ไทยญี่ปุ่นก็จะเข้ามาช่วยส่งเสริมอาชีพให้แก่ชาวบ้านไม่ว่าจะเป็นการปลูกผักนะครับผมเอาไว้ขายไว้บริโภคนะครับผมก็จะ ให้ทุกคนได้ทราบคร่าวๆประมาณนี้ในบทบาทผลงานของผมแล้วก็เจ้าที่ที่เกี่ยวข้องในพื้นที่นะครับผมตามมาครับตามมาครับ นี่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทำอะไรอยู่ครับ
ไปหาหน่อ
ไปหาหน่อครับผมอันนี้ก็เป็นพี่ กัญญารัตน์นะครับผมพี่การดานะครับผมจำผิด กำลัง ขนอุปกรณ์ในการหาหน่อนะครับผมนี่นะครับ จะลงไปข้างล่างไหมครับวันนี้ครับ
นอนที่นี่
อ๋อนอนที่นี่เหรอครับ
ค่ะ
อ๋อ
แต่ทางนอนไม่น้อย
ครับผม
มันมีทางเนี่ย
ครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมวิถีชาวบ้านแม่ส่วยอูนะครับผมนะ ค่อยๆพัฒนาไปตามลำดับนะครับผมนะ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นบ้านหลังถัดไปเลยบ้านพี่โสภานะผมไม่รู้เจ้าของบ้านอยู่หรือเปล่านะครับ นี่นะครับ
ผู้ช่วยกลับแล้วเหรอ เอ้ยผู้ช่วยแบบผู้ใหญ่บ้านกลับแล้วเหรอคะจ้า
นี่ครับ ยายดูแม่
โอ้ยเด็กแสบมาตรงเนี้ย สวัสดีค่ะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกลับแล้วเหรอ
<laughs> สวัสดีครับ ไป ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเหรอครับ
ผู้ใหญ่บ้านห้วยสะเท่าค่ะ
อ๋อ ผู้ช่วยพ่อหลวงประชา
ใช่ค่ะ
น่าจะเพิ่งลงไปครับ ทำอะไรอยู่ครับ
จะทำกับข้าวให้แกกิน
อ๋อ โอเคครับครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเดินชมในหมู่บ้านก่อนครับ
อ่า
ครับผม ขอบคุณครับ ป่ะก็จะเดินสุดแล้วทุกคนนะครับผม โอ้สำหรับหมู่บ้านแม่สอูนะครับผมทิศใต้ฝั่งนู้นจะติดกับน้ำ
อันดับเป็นคนละก็เทมาเอา 19 ข้าวเนาะฮะ
หมู่บ้านน้ำเพียงดินนะครับผม ส่วนทิศเหนือก็จะติดกับประเทศพม่านะครับผมทุกคนนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม
เอาแค่ละม้วนที่เจนะ
ถือว่าจัดเต็มสำหรับทริปนี้นะครับผม
เอา19หมอแค่ร้อยบาทกว่านี้
หมู่บ้านแม่สอูตอนนี้นะครับผมค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับผม ตามลำดับและก็ศักยภาพ และก็น่าจะมีงบประมาณในการสร้างถนนเข้ามาเพิ่มเติมอีกเยอะแยะเลย อันนี้ก็เป็นบ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับผมที่ทำการผู้ใหญ่บ้านนายสุรพลสร้างแผนผานะครับผมนี่ครับ เป็นไงครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ไฟร้อนแรงเลยนะครับผมนะ พวกผมก็จะช่วยกันผลักดัน แล้วก็จะพัฒนาหมู่บ้านแม่สะอูแห่งนี้ไปพร้อม ๆ กันนะครับผมนะ แล้วทุกคนก็ พยายามนะครับผมเข้ามาติดตามแล้วก็มารับชมนะครับผมการเปลี่ยนแปลงของหมู่บ้านแม่สะอูแห่งนี้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนบ้างนะครับผมนะสำหรับวันนี้พาทุกคนมารับชมอย่างจัดเต็มนะครับผมนะ โอเค ก็ไม่รู้จะพูดอะไรครับทุกคนนะเน้นให้ทุกคนมีส่วนร่วมไปกับผมนะครับผมใครสงสัยยังไงสามารถคอมเมนต์ถามได้นะครับผมนะผมจะเข้าไปตอบให้นะครับผมบางครั้งบางทีเนี่ยที่ผมพาทุกคนมารับชมเนี่ยอาจจะไม่ได้พูดนะครับผมคิดจะพูดอะไรแต่ไม่ทันได้พูดนะครับผมมันนึกได้ตอนท้ายคลิปแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะครับผมก็อย่างที่บอกมันก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ ทุกคน <laughs> ในการที่จะนำเสนอในการที่พูดนะครับนะ <laughs> ก็ยังแบบยังไม่เท่าไหร่นะครับผมโอ้ดูทุกคนบ้านหลังนี้สวยงามมาก มีการดีไซน์ออกแบบธรรมชาติมากนะครับผม ตรงราวระเบียงบ้านด้านหน้าก็เป็นเถาวัลย์ทุกคนเห็นไหมเถาวัลย์ที่เก็บมาจากในป่านะก็มารับชมดูใกล้ๆกันนะครับผม นี่นะครับ เถาวัลย์ธรรมชาติมากนะครับผม ในอนาคตนะครับ ถ้าหมู่บ้านแม่เสอูเนี่ยมีการพัฒนานะครับผมไปในทางที่ดีขึ้นนะครับผมนะ ผู้ผมนะครับผมจะทำการนะครับผมสร้างโฮมสเตย์เพื่อเป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวที่อยากเข้ามาที่หมู่บ้านแม่เสอูเนี่ยเข้ามาพักผ่อนชมทัศนียภาพความสวยงามของหมู่บ้านแม่เสอูแห่งนี้นะครับผมนะอันนี้เป็นแผนนะครับผมแผนในอนาคตที่จะทำต่อไปนะครับผมหลังจากที่หมู่บ้านแม่เสอูนะครับผมได้รับงบประมาณนะครับผมจัดสรรนะครับผมจาก ทางรัฐนะครับผมเข้ามาพัฒนาหมู่บ้านนะครับผมนะ โอเคครับ ตอนนี้ คาดว่าน่าจะเดินใกล้สุดหมู่บ้านแล้วทุกคนนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับขอบคุณทุกคนที่เดินตามผมแล้วก็รับชมมาถึงจุดนี้แบบไม่ต้องกดข้ามหรือกดผ่านนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณจากใจนะครับผม นะครับผมอีกนิดเดียวทุกคนอีกนิดเดียวจะสุดแล้วจะสุดแล้วนะครับผมทุกคนจะสุดหมู่บ้านแล้วนะครับผมอันนี้ก็เป็นหมู่บ้านข้างล่างเลยสวัสดีครับ
ครับผม
อันนี้ก็เป็นชาวบ้านนะครับผมไปเข้ามาแวะดูกันก่อนนะครับผม นี่นะครับ อันนี้เป็นหมู่บ้านลำดับรองสุดท้ายเลยนะครับ พี่เสอยู่กับใครครับ
อยู่กับใครครับ
อ๋อนี่พี่เสชาวบ้านแม่ซีอูนะครับผม ขออนุญาตเข้ามารับชมนะครับ โอ้โหเลี้ยงหมู
หมูมีหนึ่งตัวครับ
นี่ครับหมูมีหนึ่งตัว หมูนี่เลี้ยงนานหรือยังครับ
เกือบปีแล้วครับ
ไม่ถึงหนึ่งปีไม่ถึง
ไม่ถึง1 ปีอันนี้พี่เซแมะนะครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่นะครับ
นี่ก็ปลูกผักปลูก
นี่ก็จะเป็นวิถีความเป็นอยู่ของชาวบ้านนะครับผม นะครับผม อีกมุมหนึ่งนะครับผม นี่ครับ โอ้อันนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
ค่ะ
ไปดูใกล้ๆครับนี่ อันนี้ทำอะไรนะครับ
นี่อบรมเมื่อวานอ่ะ
อ๋อที่อบรมอ๋ออันนี้เป็นผ้า
ค่ะ
คล้ายๆผ้าเช็ดเท้าใช่ไหมครับ
ครับผม
ค่ะ
อ๋อ ทำได้บ้างหรือยังครับ
ได้นิดหน่อย
ได้นิดหน่อย
ค่ะ
ค่อยๆทำไปนะครับผม
ค่ะ
ว่างตอนไหนก็ทำเป็นงานอดิเรกครับเนาะ วันนี้ไม่ลงไปข้างล่างไม่ไปหาผักหาปลาเหรอครับ
แม่ไปค่ะแม่เคยไป
รอบแล้วก็ไปอยู่นะ
ค่ะ ลืม
โอเคครับผม มีน้องแมวน่ารักด้วยน้องแมวน้องแมว
มีสองตัว
โอเคครับเดี๋ยวโอกาสหน้ามาเที่ยวครับ
ครับผม
ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ ก็จะประมาณนี้ไว้โอกาสต่อไปจะพาทุกคนเข้ารับชมบ้านแต่ละหลังแต่ละครัวเรือนนะครับผมเพื่อไปเรียนรู้วิถีชีวิตแต่ละหลังทุกคนว่าดีไหมครับถ้าดีคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับผมจะได้พามาชมแต่ถ้าไม่ดีก็ไม่เป็นไรนะครับผม <laughs> นะแล้วแต่ความสะดวกความชอบใครอยากชมก็ จะพามาชมอันนี้ก็เป็นต้นโพนะครับผม นี่ครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม อีกสองหลังก็จะสุดแล้วจะสุดหมู่บ้านแล้วทุกคนจะสุดแล้ว หมู่บ้านแม่ซีอูนะครับผมก็จะมีเสน่ห์ความสวยงามของธรรมชาติแต่ละช่วงฤดูฤดูฝนก็จะมีความสวยงามไปอีกแบบหนึ่งฤดูร้อนก็จะมีความสวยงามแต่น้อยไปหน่อยไฟป่าจะเยอะนะครับผมแต่ช่วงฤดูหนาวบอกเลยสวยงามมากๆนะครับผมสถานที่แห่งนี้นะครับผมนะไว้ฤดูหนาวเรามาเดินชมกันอีกรอบนะครับทุกคนนี่นะครับ สำหรับตรงจุดนี้ก็สุดบริเวณเขตหมู่บ้านแม่ซีอูแล้วนะครับผมระยะทางเดินเข้ามานะครับผม ประมาณ3 กิโลเมตรได้นะครับผมน่าจะได้อยู่นะครับประมาณนี้นะครับผมถ้าเดินลงไปต่อครับผมก็จะเป็นเส้นทางเดินลงไปในไร่พื้นที่ทำกินของชาวบ้านนะครับผมตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ซึ่งข้างล่างนะครับ มีพื้นที่เพาะปลูกพืชผลเกษตร แล้วก็ พื้นที่ทำกินของชาวบ้านเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมนะครับผมใครอยากเดินลงไปชมบ้างนะครับผมไว้จะพาลงไปเดินชมนะครับผม ตรงนี้เป็นหน้าผาที่สวยงามของหมู่บ้านแม่ส่วยอูนะครับผม นะครับผม ยาวตั้งแต่หน้าฐานของผมมาถึงตรงนี้เลยหน้าผาแห่งนี้นะครับผมไม่มีที่จุดสิ้นสุดนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงจุดนี้นะครับผมผมผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมใครมีอะไรสงสัยอยากจะสอบถามเกี่ยวกับรายละเอียดของหมู่บ้านแม่ส่วยอูสามารถคอมเมนต์สอบถามได้นะครับผมผมจะเข้าไปตอบให้นะครับผมโอเคทุกคนขอบคุณครับชมธรรมชาติก่อนจบอย่าง360องศารอบๆเลยครับ